ของการมาทำบุญร่วมกันครั้งนี้ครับ
ครับผมแล้วน้องเฟรมนะคะ
ดีใจค่ะได้มาร้องเพลงกับพี่สามคนเจอพี่พี่แฟนคลับ แล้วก็ได้ทำบุญด้วยแน่นอน
น้อง น้องแคนครับ
ครับผมดีใจเหมือนกันครับเพราะว่าทุกคนเหมือนได้มารวมกันทำบุญแล้วก็มีความสุขกลับบ้านไปด้วยวันนี้
ส่วนพี่รู้สึกดีมากเลยเพราะว่ามาอยู่น้องๆแล้วพี่ดูเด็กลงมากเลยครับผม
โอ้โห
เดี๋ยว ใครมีทิชชู่ไหมครับเดี๋ยวทำหน้าให้
พี่โดมเปียกแล้วค่ะ
นะฮะ
ฝนตกค่ะขอโทษด้วย
นั่นไง
ครับผมก็วันนี้อย่างที่บอกเรามาช็อปยกกำลังสามใช่ไหมครับผมเราก็จะมาเอ่อขายของเพื่อหาเงินรายได้เนี่ยเอาไปเอ่อช่วยเหลือในการสร้างโรงเรียนปัญญาประทีปนะ
ครับผม
ครับผม
ครับผม ก็อย่ารอช้าเลยครับเรามาขายของกันดีกว่าเพราะเหลือไม่นานแล้วนี่ใช่ไหมครับ
อ่า ชิ้นแรกครับ
อ่าชิ้นแรกนะครับผมอ่าเป็นบอกกับคุณผู้หญิงนะครับ
ชิ้นแรกนะคะ
เบาๆน้องเฟรม
เหมาะกับพี่โดมากๆไม่ใช่
เอ้า ทำไมมองกับพี่ล่ะ
น่ารัก ชิ้นนี้นะคะเป็นผ้าพันคอคิตตี้สีชมพูเนาะ
ได้ ราคาอยู่ที่
ราคาขอ
ตรงไหนครับ
สามสิบบาท ราคาเริ่มต้นที่สามสิบบาทนะคะ
สามสิบบาทครับ
คิตตี้นะคิตตี้คิตตี้คิตตี้นะ
มีใครอยากได้ไหมเอ่ยสามสิบบาท
ใครอยากได้ไหม
สามารถให้ให้ได้มากกว่านั้นนะครับแล้วแต่คือ
อ่า
รายได้ที่เราเอาไปทำบุญนะครับผม
ใช่ครับผม
ที่สำคัญเลยคือใครที่ได้ของไป
อ่า
ได้ขึ้นมารับมอบตัวเองแล้วก็ถ่ายรูปบนเวทีด้วยอ่านี่สำคัญ
อ่าฮะ อ่า
เท่าไหร่นะคะ หนึ่งร้อยค่ะ
หนึ่งร้อยนะครับผม
สองร้อย
สองร้อย
สอง
โอ้
ค่ะ
ร้อย
สามร้อยค่ะ
สามร้อยอ่ามีไหมครับ
มีใคร
สาม เท่าไหร่ห้าร้อย
สี่ร้อยห้า
ห้า
ห้า
ห้าร้อย
ร้อย
ร้อย
มี
อ่า
โอ้โห
ห้าร้อยนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนับหนึ่งถึงห้านะครับห้าร้อยนะเดี๋ยวจะนับหนึ่งถึงห้าถ้า
ร้อยโอ้โห ผ้าพันคอผืนนี้ราคาห้าร้อยบาทแล้ว
อ่า
ไม่มีก็คือจบที่ห้าร้อยนะครับห้าร้อยหนึ่ง
ห้าร้อยเลย หนึ่ง
ห้าร้อยสอง
สอง
อ่ะ
ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบโอเค
เอาสิ
ห้าร้อยห้าสิบห้าร้อยห้าสิบหนึ่ง
ครั้งที่หนึ่ง
ห้าร้อยห้าสิบสอง ห้าร้อยห้าสิบสาม ห้าร้อยห้าสิบสี่
ครั้งสุดท้ายแล้วนะ
โอ้โห ถึงไหนครับ
ห้าร้อยห้าสิบห้า โอเคงั้นจบที่ห้าร้อยห้าสิบ
ครบ
ห้าสิบนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ